โอเคครับก็กราบสวัสดีมิรักแฟนสล๊อตทุกท่านทุกคนเลยนะวันนี้อยู่กับผม Roma Channel นะครับอยู่ในเกม Roma เช่นเดิมครับก็ตามนั้นครับแม่ก็พอมีกำไรอยู่ครับทุกคนวันนี้นะก็โอ้โหได้จากที่นักรบเต็มครับนอกนั้นคลิปที่แล้วก็โดนไหลๆมาเลยทีเดียวโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันในสูตรนี้ต่อแล้วกันครับจะมีโบนัสมาอีกหรือเปล่าเนาะโอเคมาถึงในสูตรของคลิปนี้ครับเป็นสูตรของคุณ YID ครับเป็นคำว่าทุน100 bet 3 5 ครั้งครับ bet 6 3 ครั้ง bet 10.5 3 ครั้งแล้วก็ bet 15 ยาวๆเลยครับโบนัสมาแน่นอนเขาว่าโอเคก็เดี๋ยวไปชมกันว่าจะเป็นยังไงก็เช่นเดิมเลยก็สำหรับใครครับที่ยังไม่ได้ส่งสูตรก็ส่งสูตรได้ที่ Facebook Fanpage Roma Channel เนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามครับ CH4 ครับเพราะว่าตอนนี้ลงใน CH4 แล้วก็ CH2 เนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันมาไปลุยกันเลยใน bet 3 5 รอบ 1 ไปครับ2ไป 3 ไปโอ้โหยาวเลย4มาได้อยู่ครับ โล5ครับใน bet 3เรียบร้อยโอเค แล้วก็ไปที่ bet 6 3 รอบเลยครับ2โอ้โหสิงโตดูครับ รอบ3ครับ เรียบร้อยเลยทีนี้ 10.5 ครับทุกคนครับ3รอบครับ ได้อยู่ใจกันมาเต็ม โลมาช่องแรกช่อง3โล ไม่ได้ครับ2ครับ ดู รอบที่3ใน 10.5 เรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วก็ไป bet 15 ยาวๆด้วยครับทุกคนไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับเหลือ60กว่าบาท ถ้าดูดยาวๆก็ไม่น่าจะรอดนะ ได้ครับมาได้ครับ ขวานช่องแรกครับได้องุ่นต่อแน่นอนครับ สวย ขวานช่องแรกครับเจอกันมาช่อง2ขวาน สวยครับขวานมาด้วยไปครับ combo 3ครับ เจอกันต่อด้วยครับ free spin ครับทุกคนแบบนี้ไปครับ combo 4เบิ้ลมา โอ้โหไม่ให้ครับโอเค4 free spin ครับมา พอได้รุ้นครับแบบนี้ แล้วก็วันนี้ big win จากโล่ตรงโล่เต็มยังไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่า super win จาก ไอ้น้ำมาแล้วโอ้โหสวยจัดไปครับ80ใจกันแล้วก็ขวานองุ่นครับ ได้ต่อ super win จากนักรบนะทุกคนนักรบเต็มครับอย่างแจ๋ว เดี๋ยวรุ้นครับในสุดนี้ ถ้ามาแบบต่อเนื่องก็น่ารักน่าลุ้นกันเลยทีเดียวเนาะ รอบสุดท้ายเรียบร้อย จบไปที่125ครับได้อยู่เนาะ มาลุยกันต่อใน bet 15ยาวๆถึงยอดหรือเปล่าก็เดี๋ยวตามชมกัน โอเค แจงกันมาได้ครับช่อง3สวยครับ โลเบิล ฟึบโบนัส คิดว่าจะมาครับเด็ดเค โอ้โหอย่ายาวดิ โอเคสวยโล่มาเต็มไปครับ80ตัววายมา2ตัวติดๆเลยครับ เอา แบบนี้ได้อยู่ครับแบบนี้ได้อยู่ครับ พอได้ลุ้นกันทุกคนปึ๊บดูครับโบนัสเหมือนจะลงนะทุกคนนะ เนี่ยแล้วก็รอบต่อไปมันจะมาประมาณสักตัวหนึ่งนะ ดูจะ น่าจะโผล่มาอยู่นะตัวหนึ่งนะโบนัสรอบนี้ เหมือนจะมาเต็มครับ3ตัวนะแต่ว่าก็ตามนั้นเลยครับ นี่ครับเอาไป อย่างที่ผมว่าเลยทุกคนนะ อีกรอบหนึ่งมันมา2ตัวแล้วก็มันจะโผล่มาตัวหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ100 กว่าบาทครับทุกคน100 กว่าบาทเหมือนจะค้างเลยครับค้างอยู่ทุกคน ก็เดี๋ยวดูครับก็น่าลุ้นอยู่นะส่วนนี้นะก็ถ้ามาต่อเนื่องก็ น่าจะถึงยอดกันอยู่ครับ แต่มันค้างนานมากเลยทุกคนครับ ค้างนานมาก ก็รอสักครู่น่าจะมาแล้วทุกคนโอเคมาแล้วครับมา ได้อยู่เป็นโล่ ใจกันมาช่อง3ครับได้องุ่นต่อครับทุกคน สวย ใจกันมาช่อง3ไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆเลยทุกคน โล่ ใจกันมาช่อง3ได้ครับสิงโตช่องแรกครับ สิงโตช่องแรกครับไม่ได้ครับ ก็อภัยนะทุกคน โรเบิร์น ได้ องุ่นอยู่ มา แม่100 กว่าบาทครับ ได้เป็นโล่ครับ ใจกัน ได้โอ้โหองุ่นครับ100 กว่าบาทรอดดี ได้อยู่เป็นขวาน ได้ขวานครับ โล่มาช่อง3ครับองุ่นช่องแรก สวยครับโล่มา องุ่นช่องแรกเต็มครับใจกันมาช่อง3ครับ free spin ดูครับไม่ให้ด้วยครับ free spin นะทุกคน โอ้ยยอมจริงๆครับ ไอช็อตที่มันควรได้ครับ ไม่ได้นะ โล่ สวยครับ สวยครับโล่มาเต็ม มาครับ75ปึ๊บโอเค ขาดอยู่อีกนิดเดียวทุกคน อีก40กว่าบาทครับชุดใหญ่มาไปโอเคสวยครับไปครับ75ครับถึงยอดแน่นอนครับแบบนี้ครับทุกคนครับได้ใจกันต่อครับ ใจกันองุ่นครับมา เบิ้ลได้ ปึ๊บโอเค ถึงยอดเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคก็ยินดีกับคุณอะไรเนี่ย ธีรวัฒน์เอ้ยไม่ใช่คุณ YID YID ครับก็รับไปครับ100 บาทรบกวนทักมาที่บล็อกของเพจเพื่อรับเงินด้วยแล้วกันเนาะโอเคก็เช่นเดิมครับก่อนจะไปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องผมด้วยละกันก็ไม่แนะนำให้เล่นตามชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืม Facebook Fanpage ครับ Roma Channel ฝากกดติดตามกดเปิดแจ้งเตือนจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าโจโจ